พอเข้าไปนะครับ มันจะให้เลือกว่าเราจะเล่นแบบโหมดไหนนะครับ ถ้าเล่นแบบคนเดียวก็เข้า Single Player ตามปกตินะครับ ถ้าวันนี้เราจะมาสอนเรื่องการเข้า Multiplayer นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปที่ Multiplayer นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ run พอเราเข้าเกมเข้ามานะครับ ตรงนี้เป็นหน้าต่าง interface ของตัวเกมทั้งหมดนะครับ ถ้าเราจะเล่นก็ให้กดที่ Play นะครับ แล้วก็ถ้าใครจะสร้างเซิร์ฟเวอร์กด Create Server นะครับ อันนี้ผมจะจอยนะครับ เข้าทางนี้ครับ นี่เป็นเลือกระบบที่เราจะจอยของห้องนะครับ ถ้าจะเป็นจอยผ่านเซิร์ฟเวอร์ก็ให้เลือกเอานะครับ จะเอาอะไร ตรงนี้ refresh list นะครับ set new list นี่ครับ เป็น list ทั้งหมดของเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดที่เขาคีย์นะครับ สามารถจอยเข้าไปได้เลยนะครับ แต่นี้ผมจะไม่เข้าอันนี้นะครับ จะคือให้เพื่อนคีย์รอไปแล้ว ให้เราเรียกคอนโซลขึ้นมาครับ วิธีการเรียกคอนโซลก็คือติดดิ กด shift กับตัวหนอนค้างไว้นะครับ เรียกแบบเคาน์เตอร์เลยนะครับ ให้กด connect ตามด้วย IP ของเพื่อนเรานะครับ connect C O N N E C T นะครับ แล้วก็วรรคแล้วตามด้วย IP ของเพื่อนเรานะครับ แล้ว enter เข้าไปเลยครับ รอจนโหลดเสร็จนะครับ เลือกตัวนะครับ เลือกตัวอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ตัวเยอะอยู่พอสมควรนะครับ นี่หล่อดี เลือกสีของดาบครับ สีชมพูเลยครับ เกดี กดจอยเกมนะครับ ถ้าห้องเขาเปิดคือระบบการทำงานของ Forge นะครับ ให้เราสามารถปรับแต่ง Forge ของตัวเองได้นะครับ กดที่ Play กด ESC นะครับ แล้วเรียก Player ขึ้นมาครับ แล้วกด Config Forge Power นะครับ จะเป็นการปรับแต่งค่าพลังของตัวละครทั้งหมดนะครับ สามารถปรับแต่งได้ตามใจเลยครับ หรือว่าจะใช้ของที่เขามีมาให้แล้วก็ได้นะฮะ สามารถปรับได้ว่าจะเป็นของฝั่งไหนของ Light หรือ Dark นะครับ ส่วนวิธีการใช้ Forge นะครับ กดเลือกก่อน กด Apply นะครับ ถ้าเราเปลี่ยน Forge แล้วใช่ไหมครับ ให้เราตายก่อน ให้เราตายก่อนนะ เดี๋ยวนึงตอนนี้ Forge ของเราจะเป็นของ Light อยู่นะฮะเกิดใหม่นะ ตอนนี้ Forge ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเลือก Forge กด Z ครับ กด Z แล้วสามารถ Z กับ X นะครับ สามารถ Z ซ้าย X ขวานะครับ เลือก Forge เราใช้ Forge อะไรนะครับ เลือก Forge ที่ตัวเองชอบครับแล้วแต่เลยครับ แล้วก็กด F ในการใช้ Forge นะครับ Forge แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ว่าพลังทำอะไรได้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ